สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงบันทึกการสนทนาธรรมระหว่างพระองค์ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งทรงมีรับสั่งถึงเรื่องหนังสือสอนพระพุทธศาสนายากเกินไปแก่สมองเด็กที่ปรากฏในพระลิขิต ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีรับสั่งว่า อยากสอนอริยสัจแก่เด็กเล็กๆ เหมือนอยากจะให้เด็กเป็นพระอรหันต์ จะให้เด็กเข้าใจได้อย่างไร น่าจะสอนบทธรรมง่ายๆ ที่เป็นประโยชน์ในการอบรมเด็กด้วย โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ทูลว่า จะนำกระแสพระราชดำรินี้ไปจัดทำ แต่การเขียนเรื่องให้เด็กอ่านนั้น เขียนแล้วคิดว่าง่ายเด็กเข้าใจ ครั้นไปลองสอนกับเด็กคือให้เด็กอ่าน เด็กไม่เข้าใจ ซึ่งต่อมาสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือเรื่อง จิตตนคร นครหลวงของโลก ซึ่งทรงอธิบายเรื่องของจิตอันเป็นแก่นแท้ของธรรมะ โดยการเปรียบเทียบจิตของคนกับเมืองที่เราอยู่อาศัยได้อย่างแยบยลลุ่มลึก
การเดินทางสู่นครหลวงของโลกที่อยู่ภายในจิตใจคน นครที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสุขสนุกสนาน แต่แอบแฝงภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อจิตใจคนถูกความชั่วร้ายครอบงำ มีเพียงแสงสว่างแห่งความดีเท่านั้น ที่ปกป้องนครแห่งนี้ได้ เมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร
เพราะใจคนเดียวนี้ อยากจะได้และแย่งกันวุ่นวาย ขาดสติระลึก เรื่องผิดชอบชั่วดี แค่ควบคุมจิตใจ ไม่อ่อนไหวอยากได้และอยากมี พอเพียงสุขเท่าที่มี ก็สุขได้ยั่งยืน อาจลืมไปว่าจริงแล้วสุขแท้อยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียว อยู่ที่กลางใจเราเอง ไม่ต้องหาเลย เปรียบเหมือนเมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร ให้เป็นเหมือนตัวแทน คล้ายกับจิตใจของเรา ถูกโอบล้อมด้วยกิเลส ดังฉันพึ่งกันใจไว้เหมือนรักษานคร อย่าให้กิเลสต่างๆนั้น มาครอบงำก็สุขกายและใจ
ตอนที่หก หิริ โอตตัปปะ
มีคนกำลังต้องการความช่วยเหลืออย่างนั้นเหรอ ไปกันเถอะ
อย่านะเต้ยไม่อยากกลายเป็นโจรปล่อยพวกเราไปนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีใครช่วยพวกเจ้าได้หรอกมาเป็นลูกน้องของข้าซะเถอะ จะได้เลยไปด้วยกันยังไงเล่า
ไม่เอา
ไม่เอา ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ไม่เอาช่วยด้วย
ช่วยด้ว ย
อ๋อเจ้านิ้งนอง
ฮ่าฮ่าฮ่าอีกไม่นานใจของเจ้าก็จะมีแต่ความโลภเยี่ย
พี่ต้อยเราไปแล้ว
อืมย่า
โอ๊ยเมื่อกี้เราเป็นอะไรไปเนี่ยรู้สึกเหมือนถูกผีสิงเลย
พี่ต้อยปลอดภัยแล้วนะคะ ดีที่เจ้านิ้งหน่องมาช่วยทันนะเนี่ย
ทุกคนวิ่งมาทางนี้เร็วเข้า
เฮ้ยพวกมันหลุดออกไปได้ยังไงมัดเชือกกันยังไงฮะ
พวกเราผิดไปแล้วขอรับหัวหน้า
ใช่ครับ
ตามไปจับพวกมันมาให้ได้
เฮ้ยไปแล้วขอรับ
พวกแกอย่าหนีนะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
อย่าหนีมาให้จับซะด
อย่าหนี
เฮ้ยี
ๆ
นะ
เรื่องอะไรแล้ว
ช่วยด้วย
เฮ้ย
อย่าหนี
มาเลยมาเลย
หนีแล้วพี่
อย่าหนีนะ
ไป วิ่งเร็วเหลือเกินเออ
เฮ้ยเร็วเข้าเร็วเข้า น้องต้อยทางนี้
จะไปทางไหนกันแน่เนี่ยฮะ
เฮ้ย
เร็วเข้า
ปีนขึ้นไปเร็วค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
พวกแก
นี่
ลงมาเดี๋ยวนี้
ลงมา
อ๋อ
ฮะ
ย
ย้อย
โอ้ยกระต่ายกัด
นี่กระต่ายหรือพิษบูเนี่ย
เจ้าพวกไม่ได้เรื่องเลี้ยงเสียข้าวสุกแถมยังเปลืองข้าวเหนียวอีกต่างหาก
ผีสิงท่านหัวหน้า เย้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย
ท่านหัวหน้าถูกปีศาจสิง เออช่วยด้วย
พวกแกไม่มีทางรอดออกไปได้ง่ายๆหรอก
เออช่วยด้วยข้ากลัวข้าควบคุมตัวเองไม่ได้
อย่าตกใจไปเลยนี่แหละร่างที่แท้จริงของเจ้า
ไม่ข้าไม่อยากกลายเป็นปีศาจร้ายไม่ น่ากลัวจังเลยพี่ต้อย
ไปจับพวกมันทุกคนทำให้เป็นพวกเดียวกับเราซะ ความโลภจะต้องครองโลก
เฮ้ยเฮ้ยมือข้ามันขยับไปเองอ่ะข้าไม่อยากไปเออช่วยด้วย
หลบเร็วน้องเตย
จิ๊กโฉวนี่ตุ้มเม้งเองนะเราเป็นเพื่อนกันจะทำร้ายกันทำไมเนี่ย
ข้าก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้แต่ข้าควบคุมตัวเองไม่ได้อะโอ้ยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
ช่วยด้วยช่วยด้วย มาจับพวกเดียวกันทำไมล่ะเนี่ย
<laughs> ทำดีมากจิ๊กโชว์ <laughs>
อย่านะช่วยด้วย
โอ้ย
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 เฮ้ยใครใครมาก่อกวนแผนการของข้า
ว้าว ว้าวใครกันน่ะพี่เต้ยเท่สุดๆเลย
พวกเจ้าเป็นใครกัน
ข้าคือหิริผู้พิทักษ์ความละอายต่อบาป
ข้าคือโอตปะผู้พิทักษ์ความเกรงกลัวต่อผลของบาป
ฮะท่านหิริท่านโอตัปปะนี่เอง
<laughs> ก็คอยดูแล้วกันว่าผู้พิทักษ์ความดีอย่างพวกเจ้าจะต้านพลังความโลภของข้าได้แค่ไหนเย้ น้อย อย่างนี้มันต้องเจอเหรียญแห่งความโลภ
เฮ้ย
เหรียญปีศาจหนีเร็ว
ไม่เอาไม่เอายังไม่อยากรวยตอนนี้อย่าตามมาไม่เอา
อ้าวไหนว่าอยากได้เงินไงล่ะหนีทำไมเจ้าพวกโจร
เฮ้ยคราวนี้ไม่พลาดแน่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหรียญกระเด็นมาทางนี้แล้ว
หนีเร็ว
ว้ายอย่ามาทางนี้นะ
อ้ายอย่ามาทางนี้สิ
ไม่เอา
อย่านะอย่ามานะ
มาแล้ว เฮ้ยทำไงดี เฮ้ย
เพิ่งได้ใจไปหน่อยเลยนะ เฮ้ย
จิ๊กโฉว กลายเป็นปีศาจไปแล้ว
เสร็จขั้นแน่
พลังลูกไฟสลายความชั่ว นี่ไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ ความโลภบังใจหมดแล้วสินะ
พลังความโลภของเจ้าสิงใจข้าไม่ได้หรอก
แย่แล้วท่านฮิริท่านโอตัปปะจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
เฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ว้าวได้เจอนักศิลป์อีกแล้ว
อืมมาแล้ว
ใครก็ได้ช่วยข้าด้วยข้าไม่อยากอยู่ในร่างนี้อีกแล้ว
เฮ้ย ยา
สำเร็จแล้ว
หมดฤทธิ์แล้วสินะ
ช่วยข้าด้วยข้าอยากออกไปจากร่างนี้
เจ้าเห็นโทษภัยของความโลภหรือยังล่ะว่ามันร้ายแรงขนาดไหน
ข้าเห็นแล้วความโลภทำให้ใจสกปรกมีแต่ทำให้เกิดทุกข์ไม่เห็นมีความสุขจริงๆเลย
ตัวเจ้าเป็นทุกข์คนที่เจ้าขโมยของเข้ามาก็เป็นทุกข์เพราะต้องเสียของรักไปเหมือนกัน
ข้ารู้สึกละอายใจจริงๆข้าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ดีแล้วที่เจ้ารู้จักละอายในการทำชั่ว
แล้วทีนี้เริ่มกลัวผลของบาปที่ทำไว้หรือยังล่ะ
ข้ากลัวแล้วข้าไม่อยากมีสภาพเป็นปีศาจจอมโลภแขนยาวขายาวแบบนี้อีกแล้ว ข้าจะไม่ทำบาปอีกแล้ว
อืม อืม
เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
ฮะนี่ข้ากลับมาเป็นปกติแล้วใช่ไหมอะฮะ
ใช่จิ๊กโฉคนเดิมกลับมาแล้วดีใจจังเลย
มือไม่ยืดยาวแล้วค่ะพี่จิ๊กโฉ
ข้าขอโทษนะที่สร้างความเดือดร้อนให้พวกเจ้า
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องร้ายๆมันผ่านไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับข้าเนี่ยข้าขายของอยู่ดีๆแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
จริงด้วย
มาทำอะไรกันที่นี่
เนี่ยรีบกลับไปที่โรงงานกันเถอะ
สิ
รีบกลับไปโรงงานกันเถอะ
ไปข้าไปเก็บเห็ดต่อ
ขอบคุณท่านศีลท่านหิริท่านโอตัปปะที่มาช่วยข้าและเพื่อนๆนะขอรับ
อืมถ้าพวกเจ้ามันรักษาศีลให้สะอาดพวกมารร้ายก็ทำอะไรเจ้าไม่ได้หรอก
ใช่แล้วถ้าเจ้ามีความละอายต่อบาปเห็นบาปเป็นสิ่งสกปรกเจ้าก็จะไม่อยากทำชั่วเอง
ยิ่งรู้ว่าผลของบาปที่ทำไปแล้วมันน่ากลัวแค่ไหนก็จะยิ่งอยากอยู่ให้ห่างเองล่ะ
เข้าใจแล้วครับ
หมดเรื่องแล้วพวกเราไปกันเถอะ
อ๋อเดี๋ยวข้าไปหยิบของมาคืนให้นะตุ้มเม้ง
ว้าวเครื่องทำขนมสุดรักสุดหวงของข้าได้คืนมาแล้ว
แต่สมบัติที่เหลือเนี่ยสิข้าจะทำยังไงกับมันดีเนี่ยเอ้ยคิดแล้วกลุ้ม
เยอะขนาดเนี้ยต้องเอาไปคืนให้คนทั้งเมืองเลยมั้งเนี่ย
เฮ้ย ขอโทษนะขอรับ จิ๊กโฉวของมาคืนแล้วขอรับขอโทษจริงๆนะขอรับ อ่ะ อันนี้ขอรับเออ อ่ะ ขอโทษนะขอรับขอโทษจริงๆขอรับจิ๊กโฉของมาคืนแล้วขอรับขอโทษนะขอรับจิ๊กโฉของมาคืนแล้วขอรับขอโทษนะขอรับจิ๊กโฉของมาคืนแล้วขอรับ
ครบทุกอย่าง ครบ
ขอโทษนะขอรับจิ๊กโฉเอาของมาคืนแล้วขอรับ
เอามาคืนก็ดีแล้วทีหลังอย่าเป็นขโมยอีกล่ะ
ขอรับจิ๊กโฉเข็ดแล้วเหรอขอรับ
เย้คืนของครบแล้วพวกเรา
โอ้ยตายแล้วเล่นเอาเมื่อยเลยแฮะ
ก็ถ้าไม่ขโมยแต่แรกก็ไม่ต้องเมื่อยเดินคืนของแบบนี้หรอก
เตยชักจะหิวอีกแล้วล่ะค่ะเจ้านิ่งหน่องหิวไหม
งั้นไปที่บ้านตุ้มเม้งกันเถอะจะได้กินของอร่อยๆกัน
เย้
เย้ไปกันเลย
ไม่ไม่เอาแล้วช่วยข้าด้วยมาโนมาโน
ท่านมาโนมาโนสุดหล่อรับขนมของหยกมณีไปด้วยเถอะนะเจ้าค่ะ
ไม่เอาแล้ว ไม่ไม่ไม่เป็นไรอะค่ะท้องจะแตกอยู่แล้วเก็บไว้คนอื่นกินเถอะ
<laughs> ท่านมโนเนี่ยเนื้อหอมจริงๆเลยนะ
มาโนมาโน
รับไปเถอะมโนเดี๋ยวพวกเราก็ต้องกลับกันแล้วเราออกมากันหลายวันแล้ว
ก็ขอรับหน่อย
เอ๊ะพวกเราจะกลับกันแล้วเหรอคะ
นั่นสิเพิ่งเจอกันเอง
อืม
โธ่แบบนี้ตุ้มเม้งคงเหงาแย่เลยแล้วเราจะได้เจอกันอีกไหมขอรับ
ก็ต้องได้เจอสิไว้ข้าจะมาเยี่ยมเจ้าอีกนะ
เย้เย้เย้ดีใจจัง โชคดีนะขอรับทุกคน
แล้วมาใหม่นะ
อย่าลืมกินขนมที่ข้าให้ไปนะเจ้าคะท่านมโน
พวกเราไปก่อนนะ
บ๊ายบาย ออกมาเที่ยวในเมืองแป๊บเดียวก็ต้องกลับซะแล้วกำลังสนุกเลยเนอะ
น่าสิคะพี่เตยแถมได้เจอฮีโร่เท่ๆตั้งหลายคนแน่ <laughs>
จำได้ไหมว่าเจอใครบ้างลองบอกให้พี่ฟังสิ
คนแรกใครนะอ๋อน้าสินไงคะ
ไหนท่านศีลสอนว่าอะไรบ้างจำได้หรือเปล่า
จำได้ค่ะท่านศีลสอนว่าเราต้องระวังรักษาใจไว้ให้ดีอย่าให้มารเข้ามาในใจเราได้ถ้ารักษาใจไว้ดีแล้วเราก็จะไม่ทำชั่วทั้งทางกายวาจาใจแล้วชีวิตก็จะมีความสุขค่ะ
โอ้โหนี่น้องเตยจำได้หมดเลยเหรอเก่งจังน้องสาวพี่
ก็เตยฉลาดนี่คะ ตาพี่เต้ยแล้วฮีโร่คนต่อไปเป็นใครเอ่ยจำไม่ได้แน่ๆเลย
ใครบอกล่ะฮีโร่คนต่อไปก็คือท่านวินัยผู้รักษาบ้านเมืองให้สงบสุขพี่จำได้ท่านวินัยบอกว่าถ้าทุกคนรักษาศีลและอยู่ในวินัยไม่ปล่อยใจให้ทำสิ่งไม่ดีต่างๆใจของเราก็จะเป็นสุขบ้านเมืองก็สงบสุขไปด้วย
โหพี่เต้ยจำได้ทุกคำเลยเก่งกว่าเต้ยอีกนะคะเนี่ย
<laughs> อืมยังไม่หมดนะยังมีท่านหิริท่านโอตปปะอีกอะ
ใช่แล้วค่ะท่านฮิริสอนให้รู้จักละอายในการทำชั่ว
ส่วนท่านโอตปปะสอนให้กลัวผลของบาปอ๋อยังมีอีกนะยังมีอีกมีท่านสติสัมปชัญญะที่มาปลุกให้ตุ้มเม้งได้สติตื่นขึ้นมาด้วย
ใช่ค่ะพี่เต้ย
โอ้ยหน่อยนะ เฮ้ยโลโภโทโสโมโห ออกมาเดี๋ยวนี้
พวกเรามาแล้วขอรับนาย
นายท่าน
ถ้าสั่งให้ไปสิงใจชาวบ้านแล้วทำไมพวกเด็กนี่ถึงไม่ยอมทำชั่ว
เออเออเออ
พวกเจ้านี่มันไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ย
ท่านสมุทัยพวกเราผิดไปแล้วขอรับ
ไว้ชีวิตพวกเราเถอะเจ้าค่ะ
เฮ้ยเห็นทีข้าต้องเพิ่มกำลังให้มากขึ้นซะแล้ว
แผนการส่งพวกมารไปสิงใจชาวเมืองยังไม่หมดแค่นี้ สมุทัยยังมีเหล่าสมุนชั่วร้ายอีกมากมาย จิตตนครจะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรอีกติดตามได้ในตอนต่อไป
เก็บตกกันหน่อย ในที่สุดพี่จิ๊กโฉก็กลายเป็นคนดีไม่คิดโลภขโมยของของคนอื่นแล้วดีจังเลยนะคะพี่เต้ย
นั่นสิน้องเตยแล้วรู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้จิ๊กโฉไม่คิดอยากเป็นขโมยอีก
เอ๊ะเพราะว่าพี่จิ๊กโฉรู้ว่าการขโมยมันไม่ดีเป็นการทำชั่วอย่างหนึ่งก็เลยไม่ทำใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วเตยพอใจเรารู้ว่าการขโมยนั้นเป็นสิ่งไม่ดีทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนใจและตัวเราเองก็ต้องรับผลไม่ดีจากสิ่งที่ทำลงไปด้วยก็จะไม่คิดอยากขโมยของอีกนั่นเอง
นี่ใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่ามีหิริโอตตัปปะความละอายชั่วกลัวบาป
ใช่แล้วจ้าหิริทำให้เราเกิดความละอายรังเกียจความชั่วเหมือนรังเกียจสิ่งสกปรกจนไม่อยากแตะต้องส่วนโอตตัปปะทำให้เราเกรงกลัวต่อความชั่วร้ายทั้งปวงเพราะกลัวในผลร้ายที่จะตามมา
เข้าใจแล้วค่ะงั้นเตยจะมีหิริโอตตัปปะทุกๆวันจะได้ทำแต่ความดีตลอดเวลาเลยค่ะ
ดีมากจ้าน้องเตยในตอนต่อไปจะมีอะไรน่าตื่นเต้นรออยู่อีกบ้างอย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในตอนต่อไป สมุทัยส่งสมุนเข้ามาป่วนเมืองจิตตนครเพิ่มขึ้นเต็มเลย ทั้งปีศาจตัณหาร้อยแปดกิเลสพันห้าและพวกหัวมีดหัวไม้น่ากลัวจัง อ้าวจิ๊กโชตุ้มเม้งหยกมณีเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ยเต้ยก็ถูกปีศาจเข้าสิงด้วยเหรอโอ้ หัวลุกเป็นไฟเลย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ